อ่ามาดู มานี่เลย
น่ากินบอพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันเด้อ
แม่น้องสตาร์สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการต่อการทำขนมเลยเด้อจ้า ตอนแรกว่าสิลงน้ำกันก็บอลงคลิปไผคลิปมันดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำข้าวปุ้นเด้อ มาหอดอีแม่ก็เอิ้นโหลดมาเด้อเห็ดข้าวปุ้นข่อยก็เลยเผาหมวกยางไว้อ๋อคุณแม่ทำข้าวปุ้นหรอ ปลาที่เราจะทำไม่รู้ว่ากี่โลรู้แต่ว่าพี่โรยปลาแบบว่าเยอะมากแม่เนยชอบทำแบบเยอะๆผู้ใดขี้พานหนาเฮือนคือต้องเอิ้นมากินทุกคนแม่นใดเพื่อนแม่เธอแจกบางปูนเนี่ยก็อืมดีใจมากเลยคุณแม่ก็จะทำแบบจุกๆตะเลยเพิ่นชนังเลยสู่มือนี้ทำอะไรก็ง่ายไปหมดมีเครื่องปั่นแต่ก่อนไม่มีเครื่องปั่นคือบอกโยเด้อบอกแต่ละเทือนลังกระเตียดลังดักหมุกดักหมัดออกเลยนุเกส่วนผสมเทนี่ไม่มีอะไรเยอะแยะมีแต่กระชายแล้วก็กระเทียมหอมแดงแล้วก็
คือ แม่นะ นะ ส่วน
ปลาทูของหม้อเฮาก็สุกเป็นอันเรียบร้อยก็พากันมานั่งแกะกับอีแม่สองคนก็จะตำปลาลงไปก่อนเด้อจ้าพอตำละเอียดแล้วสแนกระดังเตจัวเตานางตะบาลบอกเอาไว้ละเอียดเลยเด้อสแน
แม่น้องสตาร์
พร้อม
เออเอาไปเลยเออเท่านั้นแหละ
มาตามใกล้ๆค่ะ
ตำให้เข้ากัน
ตอนนี้ก็ใส่สูตรใส่กะปิ
ตำเสร็จแล้วจ้าเตรียมตัวเอาลงหม้อได้เลย สูตรของยายแม่น้องสตาร์ทไม่ใส่ปลาร้านะใส่แต่กะปิคือแบบว่าจะอร่อยมากได้เตฝีมือแม่เนี่ยอร่อยไปหมดอะไรที่ยายติ๋มทำนี่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
แม่
นะถ้าเธอตัวมันข้าวจะตัวไม่ออกละนมคุยบ้านไอ้โอ้ย
เราก็จะใส่เจิงเหมือนไปด้วยไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียวคนละมวยคนละปีดจึงใครมาก่อนก็จะได้กินปีดจึงใครมาหลังก็จะได้กินมวยจึงน้ำหมกโรยเจงนี้มันจีเลยดูน้ำยากะทิข้นแห้ง
ก็
นี่ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ มากินก็จับให้เบิ่งละมาเด้อ นี่ วันนี้กินสัก สองจับ ดู อู้ลายเท อ่าใส่ ใส่ผักค่ะ เบิ่งหม้อ
นี่ไงหมอก
อ่า
เฮ้ มันเคยลาได้ว่าจึงมันดับเดียวนะมันเมื่อห้อยแต่จึงว่ามันประมาณตัว
เดี๋ยวปีด
โอ้ยตัวซีลาวอ่ะ
เยอะแยะ
เฮ้ดูเมื่อโนประมาณก็เสร็จลูกความดูเส่ร็จจับเราเลย
นี เงือจือเองอ่ามาดู มานี่เลย
น่ากินบอพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันเด้อ
ตาหักตา
แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะข้าวปุ้น
ไม่จะใส่น้ำปลาให้
ดูเต็มถ้วยเลย
ตัวแต่เกต
มามากินกับแม่เร็วอ่ะมาแต่แม่ป้อนนี่แม่ป้อนมา อ่ะแม่ป้อนนะ
ฝากดูเลยเด้อ
กินกับแม่นะ พี่น้องนะกินแห้ง สี่จับ แก
อ่าดื่มมาดื่มมาดื่มอ่ะดื่ม
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยมากพี่น้อง
อร่อยมากพี่น้อง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
มา หอยจะกินเมิดบ่นี่ ว้า
ใครตายคุณจะเป็นทำหน้าใครเจอ
กินนะคะ อืมอืม เผ็ดอ่ะ อืมกินมาเนี่ย อืม อืม
ตีนเลย กินของพี่ฟูยังกินไหม
อืม นี่ค่ะพี่น้องจะกินเมิดบ่นี่ กินให้เบิ้งชำนี้เนาะค่ะฝีมือแม่อร่อยมากขอนี้โตขออนุญาตไปกินให้เมิดก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอกันคลิปใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ